อากาศดี ฟ้าสวย มีฝนโปรยโรยโปรยตกมา มาดูที่ดินไปกับเรา วิ่งไปในทุ่งหญ้า อิสระเหมือนฝันโลกใหม่แห่งความสุข เริ่ม property มาหา เรา ที่ดินนั้นเป็นของคุณ รอยยิ้มในอากาศ ฝันไกลแค่เพียงฝนตก บนเขียวขจี ทะเลสาบใส เดินทางไปในแดนสนุกกลิ่นหอมของดอกไม้เราเดินจากมือไปฟ้าใสเพลงสุขใจที่นั่นคือที่ของเรา เลิน property มาหา เรา ที่ดินนั้นเป็นของคุณ รอยยิ้มในอากาศ ฝันไกลแค่เพียงฝนตก เราเดินจับมือไปฟ้าใสเพลงสุขใจ ที่นั่นคือที่ของเรา เรือน property มาหา เรา
โอ้ยอ่อนซอนฝนมากเลยวันนี้ตกตลอดทางเลยตั้งแต่ขอนแก่น เมืองพลไม่รู้จะหนักขนาดไหนนะเนี่ย โอ้โหตรงบ้านไผ่อะครับ หนักมากครับ โอ้โห ฝนงามๆทั้งนั้นเลย ไม่มีลมนะ มีแต่ฝนเลย น้ำล้วนๆ ดู
ไปดูที่ดินกันมันสวยที่ฝันกับเรื่อง property ชีวิตดีขึ้นทุกวันชีวิตรัน property ก็ช่วยคุณทันทีสมชายรอนได้ตั้งใจเต็มที่ให้คุณได้ของดีบ้านสวยเต็มฝันรอยยิ้มแห่งความสุขที่นี่ที่เราเท่านั้นเลือกเรา ไม่ผิดหวัง มั่นใจ ในคุณค่า ที่ยิ่งงามทำเลดีมาเถิดมาอย่าช้าให้คุณได้ของดีบ้านสวยเต็มฝันรอยยิ้มแห่งความสุขที่นี่ที่เราเท่านั้น ที่จริงกันบ้านสวยที่ฝันจริง กับเพื่อน Property ชีวิตดีดีจริงๆที่นิรันดร์ Property เราช่วยคุณทันที สมชายรวมรายตั้งใจเต็มที่ ให้คุณได้ของดีบ้านสวยเต็มฝัน รอยยิ้มแห่งความสุข ที่นี่ที่เดียวเราเท่านั้น
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากอุตสาสิริแลนด์เพราะเราอยากให้ทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเอง สวัสดีค่ะ